สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกๆคนพี่น้องจ้า มื้อนี้เริ่มต้นด้วยโกโก้แล้วก็ขนมปังปิ้งพี่น้องจ้า ทุกเช้าของแอนก็จะประมาณนี้แหละจ้า บางเทื่อขนมปังก็เปลี่ยนเป็นครัวซองไปจั่งซั้นจ้า กินอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้า เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นต้องนมพี่น้องจ้า กินนมเคลือบกระเพาะพี่น้องจ้า เนื่องจากตัวเองเป็นโรคกระเพาะ มื้อนี้ก็จะมาย้ายใบไอ้ผักชีฝรั่งพี่น้องจ๋า ข้อยเอิ้นผักชีฝรั่งพี่น้องจ๋า บ่แม่นผักชีฝรั่งแบบบ้านเฮาเด้ แต่ตัวนี้มันสิคล้ายๆแบบกึ่งใส่ซุปฝรั่งจั่งซี้นะจ้า แอนก็เลยเอิ้นผักชีฝรั่งเนาะจ้าเนาะ กลิ่นก็สิบ่หอมคือบ้านเฮาดอกพี่น้องจ๋า กลิ่นสิออกกึ่งไปทางเหม็นเขียวจักหน่อย เป็นอึมลึมอึมลึมนะ บ่คือผักชีบ้านเฮาจ้า อากาศดีพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็เริ่มเพาะ เริ่มปลูก เริ่มขยับขยายผักไว้แต่กินในบ้านพี่น้องจ๋า เด็ดสดๆนี่เอามาใส่เฮ็ดกับข้าว รสชาติมันสิดีพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ ปลูกไว้ให้คุณสามีแล้วก็คุณปู่พี่น้องจ๋า เนี่ยจ้าของแอน โอ้ย ยาวคักยาวแน่พี่น้องเอ๋ย หลังจากอาทิตย์ก่อนๆพู้นละแอนก็ปวดหลังพี่น้องจ๋า ก็เลยบ่ได้แบบว่ามาสนใจใยดีเพิ่นจั่งซี้นะ เปิดกล่องขึ้นมา โอ้ย จนตกใจอะ ยาวคักยาวแน่ ต้นกล้าผักก็สิว่า ฟ้าวย้ายฉันเด้อ ฟ้าวย้ายฉันเดี๋ยวนี้เด้อ ว่าซั่น ก็สิว่าจั่งซั้น แอนก็สิเอาดินใส่จักเกือบเคิ่งพี่น้องจ๋า แล้วก็เอาปุ๋ยขี้ม้ากับขี้งัวชนิดเม็ดพี่น้องจ๋า เอาใส่ลงไปจักหกเจ็ดเม็ดพี่น้องจ๋า แล้วก็เอาดินกลบจักหน่อย แล้วก็เอาต้นกล้าของเฮาลงจ้า แอนก็จะเพาะในกระถางสีชมพูนี่ ถาดสีชมพูนี่ แอนเพาะฟักทองพันธุ์ข้าวตอกกับมะระจีน กับมะระพันธุ์ผสม แล้วก็กระเจี๊ยบไว้พี่น้องจ๋า แอนก็สิได้ย้ายมื้อนี้ให้เรียบร้อย เพราะว่าต้นเขาสูงซะเหลือเกินเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า ปีนี้ว่าสิเพาะบ่หลายเด้ ว่าสิปลูกบ่หลาย เบิ่งนะ เมล็ดพันธุ์ก็งอกขึ้นดีดีพี่น้องจ๋า งอกทุกเม็ดก็ว่าได้จ้า นี่ล่ะจ้า ตอนแรกว่าจะปลูกจักห้าหกต้นไปจั่งซั้นนะจ้าเนาะ พอแบบว่ามีเก็บ มะระนี่ก็จะเก็บแช่ฟรีซพี่น้องจ๋า แล้วก็บักอึนี่ก็จะ มันก็อยู่ได้โดนอยู่เด้ ถ้าว่าเฮาเก็บไว้ในห้องมืดๆจั่งซี้แหมจ้า ก็อยู่ได้โดนเติบอยู่ นี่ล่ะจ้า ก็ช่วงหน้าร้อนมาก็เนี่ยล่ะจ้า ชีวิตหมุนเวียนประจำปีก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋า เนี่ย โอ้ย ต้นมะระต้นนี้สิมายาวคัก ยาวแน่ บ่เป็นหยังดอกจ้า ปลูกไปเดี๋ยวรากเขาลง เดี๋ยวต้นเขาก็ขึ้นเองพี่น้องจ๋า พู้นแล้วเดือน อากาศมันถึงจะมีแดดก็จริง แต่มันบ่แน่นอนนี่พี่น้อง แต่ขนาดเดือนเมษาน่ะ หิมะยังลอยมาตกได้นะจ๊ะ อากาศบ่แน่บ่นอน มันอีกอย่างก็ใบไม้ก็เพิ่งผลิใบออกพี่น้องจ๋า ก็คือแบบอากาศอุ่นขึ้น แต่ก็บ่ถึงกับแบบว่าร้อนจ๋า แบบอากาศยังบ่ได้คงที่จั่งซี้แหมจ้ะ ก็ยังมีความแบบสวิงอยู่ หนาวก็หนาวคัก ร้อนก็ร้อนคักจั่งซี้นะจ้ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตากขี้ดินพี่น้องจ๋า เพราะว่าแมวมันเยี่ยวใส่ก็ตากขี้ดินพู้นล่ะ จักสามสี่แดดพู้นล่ะจ้ะ ก็จั่งซี้นั่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แอนก็มาเขย่าเขย่าขวดพี่น้องจ๋า แล้วก็ตากแดดไว้พู้นน่ะ โอ้ย ร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ย ข้อยร้อนคักร้อนแน่บ่ไหว ข้อยต้องไปอาบน้ำแล้วมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน มื้อนี้ก็สิทอดปลาจ้า แล้วก็ตำแจ่วพี่น้องจ๋า ผักชีนี่ปลูกไว้ส่ำนี้ กินผู้เดียวก็กินบ่ทันจ้ะ แอนก็จะเด็ดเอาเป็นก้านๆ ไป ก็สิให้เขาแตกให้เรื่อยๆ นี่จ้ะ แบบนี้ พอเอาไปใส่น้ำจิ้มให้หอมๆ พี่น้องจ๋า ตำน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้ว สามรส เผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็ม นัว ก็ว่ากันไปพี่น้องจ๋า ข้อยก็ว่ามันขาดอีหยัง ขาดอีหยังวะ ข้อยก็ว่ามันผงชูรสแน่เลย ข้อยเลยไปเอาผงชูรสมาใส่พี่น้องจ๋า มันขาดบ่ได้คือผงชูรสนี่ล่ะ เนี่ยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รสชาติถูกปากข้อยแล้วเด้อ บัดนี้ ปลาก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จัดจานสวยงาม ข้อยก็เป็นคนปราณีตปรานอมจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า แกะสลักเล็กๆ น้อยๆ นั่นน่ะ สวยงามเนาะ มันชวนน่ากินจ้ะ นี่ล่ะจ้า โอ้ย เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย น้ำจิ้มก็สามรส พี่น้องจ๋า ปลานี่แอนก็ชุบแป้งพอให้แบบว่าเป็นกรอบๆ เนาะ มื้อนี้อยากกินแบบสไตล์แบบนี้พี่น้องจ๋า มา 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 มาแซ่บนำกันพี่น้อง อันช่วงนี้ก็อาการปวดหลังก็ยังบ่ดีขึ้น พอมาเฮ็ดสวน โอ้ย ปวดคือเก่า แล้วก็บัดนี้ก็ยังสิไปเฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์จ้ะ ก็คงสิวนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็คงสิปวดอยู่จั่งซี้ล่ะ อดเอาเนาะ อดเอาเนาะ เพราะว่าเฮาใหญ่แล้ว เฮาต้องรู้จักอดทนพี่น้องจ๋า สู้และดิ้นรนไปพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บทอดปลา มื้อนี้พี่น้องจ๋า เทิงเมื่อย เทิงปวดหลัง เล็บกะขบ โอ้ย ชีวิต <laughs> ข้อยนี่ อุ้ย มันคือเจ็บคือปวดดีแท้ ข้อยก็ว่าจั่งซี้พี่น้อง นั่งไปนั่งมา เอ้า อิหยังว่ามาพันขาฮ้องแมวแมว เพิ่นได้กินปลาทอดจ้า มักแฮง แม่อันหมา ไอ้แมว โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก แมวกับปลานี่เป็นของคู่กันอีหลีเด้พี่น้อง ทอดเสร็จนี่ปึ๊บเอ้ย กินแล้วเพิ่นขึ้นมาแล้ว อ้วนอัวอยู่ขานั่นล่ะ เพิ่นอยากกินคัก ฮ้องอยู่ว่าซั่น
ไง
เอาเหรอ เอาปลาใช่ไหม โอเค แม่เจ็บ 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 เดี๋ยวแม่เอาให้ เล็บ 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 นางก็สะกิดแม่เบาๆ อะล่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเล็บนางอะแหลม เพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดให้เขา เพราะว่าเฮือนอยู่ป่าเนาะจ้าเนาะ ก็คือเลี้ยงเขาแบบเปิดเลยอะ อิสระเลย เพื่อที่จะให้เขามีเล็บแหลมคมเนาะ เพื่อป้องกันตัวเองพี่น้องจ๋า แอนก็บอกนางแล้วเด้ว่ามันฮ้อน ถ่าจักคราวก่อน นางก็บ่ฟัง นางก็ฮ้อน นางก็มาอ้อนอีก ข้อยก็เลยว่าต้องแกะบีออกพี่น้องจ๋า ให้มันเย็นๆ นางยังสิได้กินได้พี่น้องจ๋า